ข่าวรอบขอบรั้ว สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี จัดประชุมระบบออนไซต์และออนไลน์ ชี้แจงเกณฑ์รายละเอียด แนวทางการดำเนินงานสุขภาพภาคประชาชน และแจ้งนโยบายให้อสม.หมอคนที่ 1 คัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุและประสานภาคีเครือข่าย ดูแลผู้สูงอายุให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเปิดการประชุม และนางกมลวรรณชาติทองคำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเป็นเกียรติเข้าร่วมประชุม วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารและคณะนิเทศ เดินทางนิเทศงานการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่รอบที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 ลงนิเทศพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลำโป่งเพชร อำเภอโคกเจริญ และโรงพยาบาลโคกเจริญ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกเจริญ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ลงนิเทศพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล และโรงพยาบาลชัยบาดาล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอชัยบาดาล วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ลงนิเทศพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง และโรงพยาบาลท่าวุ้ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าวุ้ง วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ลงนิเทศพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางโทน อำเภอหนองม่วง และโรงพยาบาลหนองม่วง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองม่วง วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ลงนิเทศพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวเขา อำเภอสระโบสถ์ และโรงพยาบาลสระโบสถ์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสระโบสถ์ โดยในช่วงบ่ายนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี คณะผู้บริหารและคณะนิเทศงานร่วมรับฟังคปสอ.ของแต่ละพื้นที่ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตร การคัดกรองผู้ใช้ยาเสพติด เพื่อการบำบัดรักษาส่งต่อ และเทคนิคการเสริมสร้างแรงจูงใจจังหวัดลพบุรี รุ่นที่ 1 ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พร้อมด้วยนางกมลวรรณชาติทองคำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ สุขภาพจิตและยาเสพติดเข้าร่วม กลุ่มงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ และสร้างภาพลักษณ์องค์กร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ Health Literacy สร้างความรอบรู้จังหวัดลพบุรี โดยมีนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดการประชุม ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมสุรัตนวนิช ชั้น 5 อาคาร 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 นางกมลวรรณชาติทองคำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมกลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ร่วมประชุมขับเคลื่อน ติดตามผลการดำเนินงาน และนิเทศงานระบบสุขภาพปฐมภูมิ เขตสุขภาพที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมอาคารประชาคม อบต.พรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ 69 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี โดยนายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรี เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ณ สโมสรนายทหาร กองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 พร้อมด้วยนายแพทย์ปรีชา เปรมปรี สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 4 โดยในช่วงเช้าเป็นประธานการประชุมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานภาพรวมจังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ ชั้น 6 โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ช่วงบ่ายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง โรงพยาบาลท่าวุ้ง คปสอ.ท่าวุ้ง และรพสต.บางงา รับฟังข้อมูลพื้นฐาน ปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ กรณีตรวจราชการและนิเทศงานปกติรอบที่ 1 โดยมีนายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้ารับคณะตรวจราชการและนิเทศงานดังกล่าว วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 นายแพทย์ปรีชา เปรมปรี สาธารณสุขนิเทศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 4 และคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีเพื่อรับฟังสรุปผลการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ รอบที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสุรัตนวนิช ชั้น 5 อาคาร 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ประเด็นตรวจราชการนำเสนอผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ พร้อมให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย โดยในการประชุมดังกล่าว นายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี นำคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นางกมลวรรณ ชาติทองคำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุม การเตรียมความพร้อมสู่การเป็นชุมชน องค์กรต้นแบบ ด้านการส่งเสริมป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จังหวัดลพบุรี ปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสุรัตนวนิช ชั้น 5 อาคาร 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี โดยนายชูพงษ์ คงเกษม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพ ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธี วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นางกมลวรรณ ชาติทองคำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ได้เข้าร่วมงานวันรบพิเศษ ครบรอบปีที่ 57 ประจำปี 2566 โดยมีพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธี ณ กองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงกิจกรรมดีๆ สาธารณสุขมีมาฝากประจำเดือนกุมภาพันธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เทศกาลอันขึ้นชื่อประจำจังหวัดลพบุรีของเรา เป็นใครก็ต้องนึกถึงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันอย่างแน่นอนละครับ เรามีภาพกิจกรรมดีๆ และการแต่งกายสวยงามมาฝากทุกท่านกันครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี นำโดยนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมนุ่งโจง แต่งไทยในกิจกรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี ประจำปี 2566 แต่ละคนแต่งกายจัดเต็มกันขนาดนี้เอาไปเลย 10 นิ้วโป้ง วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 18:30 น.นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ประจำปี 2566 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และมีนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีของเรา ได้เข้าร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ บรรยากาศแสงสีเสียงภายในงานบอกเลยได้ครับว่าเจิดจรัสมากๆ 14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก ก็ยังมีกิจกรรมดีๆ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ร่วมกับอำเภอเมืองลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองลพบุรี และโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช บูรณาการนโยบาย สาวไทยแก้มแดง และวิวาห์สร้างชาติ ในกิจกรรมแต่งไทยจดทะเบียนสมรสในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2566 ผู้บ่าวสาวหวานชื่นกันขนาดนี้รู้สึกอิจฉาจังเลยนะครับเนี่ย วันที่ 16 กุมภาพันธ์ แพทย์หญิงลลิสา วัฒนศักดิ์ ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะ ร่วมรำบวงสรวงประจำปี 2566 ถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วงเวียนเทพสตรี เห็นการรำของแต่ละท่านบอกเลยนะครับว่า สวยงามมากๆ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์วิโสรัม นายอำเภอท่าวุ้ง ได้เข้าตรวจเยี่ยม แปลงสาธิตเกษตรธรรมชาติ รพสต.บ้านหนองปลาดุก เพื่อประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และส่งเสริมให้ประชาชนชาวอำเภอท่าวุ้ง บริโภคอาหารปลอดภัยในวิถีเกษตรธรรมชาติ รพสต.ลำสนธิ อบรมให้ความรู้ ภาคปฏิบัติ ฝึกทักษะพระภิกษุ ตามโครงการพระคีลานุปัฏฐาก หลักสูตร 70 ชั่วโมง พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำจังหวัดอสว ณ วัดลำสนธิ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ทีมคุ้มครองผู้บริโภคสาธารณสุขอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ร่วมสุ่มตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร ในตลาดนัดวัดโคกแก้ว ตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จำนวน 42 ตัวอย่าง ผลการตรวจไม่พบสารปนเปื้อน รพสต.ในสังกัด สสอ.ลำสนธิ จัดการประชุม อสม.ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ได้มีการอบรมให้ความรู้ในการใช้แอปพลิเคชัน Smart อสม.และประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน Health for You เพื่อเป็นแนวทางในการประเมินพฤติกรรมสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ รพสต.ในสังกัดสสอ.ลำสนธิ จัดกิจกรรมตรวจคัดกรองภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวาน โดยตรวจจอประสาทตาและตรวจเท้า ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์เครื่องถ่ายภาพจอประสาทตา และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลชัยบาดาล เราแวะไปดูอำเภอพัฒนานิคมกันดีกว่าครับว่าเดือนนี้จะมีกิจกรรมอะไรดีๆกันบ้าง จัดอบรมให้ความรู้โครงการอบรมอสมบัดดี้เพื่อช่วยดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไปจนถึงเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี กลยุทธ์เพิ่มความครอบคลุมการฉีดวัคซีนโควิด-19 ทั้งในกลุ่มเด็กและกลุ่มผู้สูงอายุ นายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกเจริญ โรงพยาบาลโคกเจริญ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดลพบุรี ปีงบประมาณ 2566 ณ วัดวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี โดยมีนายวัชระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการเปิดโครงการ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ จังหวัดลพบุรี จัดงานรวมพลังอสม มอบของขวัญปีใหม่ 2566 ปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยไทย จังหวัดลพบุรี โดยมีดร.วชิรพงษ์ คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการเปิดงาน และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันจนงานสำเร็จไปด้วยดีด้วยนะครับ